กลับไปที่ขอนแก่นในเรื่องของความน่ารักของน้องๆสวนสัตว์กันหน่อยครับทางขอนแก่นก็มั่นใจว่ามีการดูแลเสือสิงโตตามมาตรฐานสากลครับ สวนสัตว์ขอนแก่นมีมาตรฐานการดูแลเสือสิงโตครับตามมาตรฐานสากลขอให้นักท่องเที่ยวมั่นใจนะครับในความปลอดภัยในการเที่ยวชมสวนสัตว์ครับ นางทิพาวดีกิติคุณผู้อำนวยการสวนสัตว์ขอนแก่นเปิดเผยว่ามาตรการความปลอดภัยในการดูแลเสือโคร่งอินโดจีน สิงโตแอฟริกาและสิงโตขาวโดยการออกแบบ Zoo Design โดยการนำโหมดแห้งกั้นระหว่างกลางนักท่องเที่ยวชมสัตว์โดยได้อยู่ใกล้กันครับและก็ความปลอดภัยซึ่งโหมดแห้งมีขนาดมาตรฐานความกว้างประมาณ 8-9 เมตรลึก 6 เมตรพร้อมระบบประตู 2 ชั้นที่คอกกักสัตว์ยกระดับสวัสดิภาพสัตว์ตามหลักสากลครับ
ซึ่งทางสวนสัตว์ขอนแก่นนะครับภายใต้การกำกับขององค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทยยืนยันมาตรการความปลอดภัยในการดูแลสัตว์นักล่าขนาดใหญ่ทั้งเสือโคร่งอินโดจีนสิงโตและสิงโตขาว โดยมีการออกแบบพื้นที่ในส่วนจัดแสดงนะครับและคอกกักสัตว์ให้ใกล้เคียงกับถิ่นที่อยู่อาศัยเดิมและก็สอดคล้องกับมาตรฐานสวัสดิภาพของสัตว์สากล ซึ่งพื้นที่จัดแสดงเสือและสิงโตเนี่ยได้รับการออกแบบตามหลัก Zoo Design โดยมีการสร้างคูน้ำกั้นด้านหน้ากว้างประมาณ 8-9 เมตรและลึกประมาณ 6 เมตรซึ่งเป็นระยะที่เสือและสิงโตไม่สามารถกระโดดข้ามออกมาได้เนื่องจากเสือและสิงโตมีระยะกระโดดสูงที่สุดเพียง 6 เมตรนะครับ
ครับ
การออกแบบเช่นนี้จึงช่วยป้องกันการหลุดรอดของสัตว์ได้อย่างมีประสิทธิภาพนอกจากนี้ในคอกกักสัตว์ซึ่งเป็นพื้นที่พักและเคลื่อนย้ายสัตว์ได้ติดตั้งระบบประตู 2 ชั้นเพื่อเพิ่มความปลอดภัยให้เจ้าหน้าที่ระหว่างการเข้าออกพื้นที่และการให้อาหารสัตว์ อีกทั้งทางเจ้าหน้าที่สัตว์เลี้ยงนะครับยังปฏิบัติตามคู่มือการดูแลสัตว์โดยทำการตรวจนับสัตว์และตรวจสอบสภาพกรงและคูน้ำกั้นทุกวันครับ
ครับรวมไปถึงการสังเกตพฤติกรรมของสัตว์อย่างใกล้ชิดด้วยครับก่อนเข้าไปทำความสะอาดต้องสังเกตอารมณ์ของสัตว์ด้วยนะครับการปฏิบัติตามขั้นตอนความปลอดภัยเช่นการหันหน้าเข้าคอกกักขณะการออกจากพื้นที่และการถอยหลังออกทุกครั้งการเข้าสถานที่อันตรายต้องมีเจ้าหน้าที่อย่างน้อยนี่2คนครับและก็พกอุปกรณ์ป้องกันตัวเสมอซึ่งทางมาตรการเหล่านี้ครับไม่เพียงสร้างความปลอดภัยให้กับนักท่องเที่ยวแต่ยังส่งเสริมสวัสดิภาพของสัตว์ให้มีความเป็นอยู่ที่ดีลดความเครียดของสวนสัตว์ขอนแก่นมุ่งมั่นพัฒนาให้เป็นพื้นที่เรียนรู้ที่ปลอดภัยที่สำหรับนักท่องเที่ยวไปเที่ยวที่สวนสัตว์อีกด้วยครับ